สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ำคืนของวันเสาร์นะคะ วันนี้หิมะก็มาแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าตกแบบว่า ตกหนักมาก ทั้งหิมะตกทั้งลมแรงเลยนะคะ ทุกคนจ๋ามาเร็วมากๆเลยค่ะ วันเสาร์ที่เจ็ด ตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ค่ะ เป็นหิมะแรกของปีเลยนะคะ มาแบบว่าท้องฟ้ารั่วกันเลยนะคะ ทุกคนจ๋า ตกหนักมากค่ะ ทุกคน ตกแบบว่า ว้าว ขึ้นรถกันนะคะทุกคน
Ferrareiden kelkassa, Ferrareiden vauhdissa tuolla kovemmalla renkaalla, vai joutuuko Red Bullkin myöntämään, että vikatikki oli yksinkertaisesti laittaa tämä koko, jos ajatellaan sprintin
โอ้ยขาวไปหมดเลยค่ะ
voiton metsästämistä? On mielenkiintoista nähdä tosiaan se, että koska Max tietysti on ollut se nopein auto ja, ja softilla aika jossa eilen, miten, se, miten ne stintit siellä vapaassa harjoituksessa kaikki on mennyt niin, että Maxi on, on selkeästi ollut se nopein, mutta tällä hetkellä näyttää, että softi on niin vahva, että on Maxillakin tekemistä tuolla. Ja tuosta Valen onboard-kameran kuvasta, joka myös on lisäpalvelu meille Viaplaysta, näkee, että esimerkiksi Strollin edessä oleva Lewis Hamilton vaikeuksissa mutkissa kaiken aikaa auto on hieman irti. Tässä sitten Fernando Alonso uusinta Esteban Oconin kanssa. Vihreä valo vilkkuu, niin kuin näette, mihin katsoo kaiken aikaa Alonso, missä tulee Ocon ensin oikealla, sitten vasemmalla, taas tullaan ykkösmutkaan. Loistavaa ajamista yhtä kaikki ja pystyy kuittaamaan sieltä ranskalaisen ottamaan sen seitsemännen paikan. Pystyy todella lähellä roikkumaan kyllä Carlos Sainz.
นี่ค่ะ ทุกคนจะ ขาวโพลนมาเลยนะคะ นี่ หนามาเลยนะคะ นี่หิมะ จับเป็นก้อนได้เลยค่ะ มือนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าต้องกดโทรศัพท์นะคะนี่ โอ้ยทุกคนมันตกมาเยอะเลยนะคะ นี่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ ตกมาเยอะมากค่ะ ขาวเลยรถที่จอดอยู่ก็คือขาวเลยนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนล้อรถเลยค่ะ มันมาแล้วนะคะทุกคน นี่ รถแบบว่าขาวไปหมดเลยนะคะ สวยแต่ว่าหนาวมากเลยค่ะ นี่ทุกคน สวยมากไหมคะ สวยเนาะ ความสวยก็สวยค่ะ แต่ว่ามันหนาวนะคะ อืม สวยเลยค่ะ เวลาตอนเช้าจะไปทำงานก็แบบว่าเสียเวลาในการที่จะแบบว่า ต้อง ปัดออกนะคะ ต้องทำความสะอาดรถค่ะ อืม สวยมากๆเลยค่ะ หิมะแรกของปีแล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ อืม มาแล้วค่ะ มาจริงจังมากเลยนะคะ ตกแบบว่า จริงจังมาก ขาวมาแล้วค่ะ ตกเยอะขาวมากเลยทุกคน วันแรกก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ตกมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง กว่าๆ ก็ตกมาตลอดแล้วนะคะ แต่มันยังไม่ได้แบบว่าหนาวแบบจัดเต็มมันก็เลย ละลายไปบ้างแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคนจ๋า หิมะแรกของปีนะคะ ขอพรกันได้เลยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ โรคภัยไข้เจ็บ โรคร้ายออกไปจากตัวนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงค่ะ เขาบอกว่าถ้าหิมะแรกของปีก็ให้ ขอพรนะคะ ขอให้ตัวข้าพเจ้าและครอบครัว สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนนะคะ อุ้ยมันสวยมากๆเลยทุกคน สวยแต่ว่าหนาวมากเกินไปนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน หิมะ มือแข็งแล้วค่ะ กี่องศาเนี่ยไม่ได้ดูนะคะ มันมาแบบว่าไม่มีปลีไม่มีขุยเลยนะคะ ตอนที่รอรถเมล์น่ะมัน เอ่อ ลมมันแรงมากเลยค่ะ แล้วฝนก็ตกนะคะ ไปไปมา เอากลายเป็นกลายเป็นฝนหิมะค่ะ แบบว่าจะเป็นแบบน้ำแข็งผสมกับน้ำนะคะ กับเป็นน้ำฝนลงมานะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหิมะค่ะ สวยมากเลยโอ้ ทุกคนสวยมากเลยค่ะ ขาวโพลนเลยค่ะ หิมะตกค่ะ ตอนสองทุ่มนะคะ ทุกคนจ๋า สวยไหมคะ นี่ กลางคืนมีไฟก็จะมองเห็นชัดหน่อยนะคะ เมื่อตอนกลางวันมันยังตกไม่เยอะค่ะ อันนี้กลางคืนก็ จะมองเห็นเลยค่ะ เพราะว่ามันมืดนะคะ ตกเยอะเลยค่ะ ทุกคนจ๋า ว้าว มาจริงๆแล้วนะคะ เมื่อตอนกลางวันคิดว่าจะมาทักทายเฉยๆ ตอนนี้ก็ตกเรื่อยๆค่ะ ลมด้วยนะคะ ลมหนาวหนาวค่ะ โอ้ เย็นค่ะ ตกมาเยอะเลย ยังไม่ได้เตรียมตัวเลยค่ะ ตกมาแล้วค่ะ รถเมล์ก็มาจอดรอแล้วค่ะ ขึ้นรถเมล์กันค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ตกมาเยอะเลยค่ะ วันแรกก็ตกมาแบบว่า จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ อืม ตกมาเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บ ภาพสวยๆมาฝากกันนะคะ มือแข็งแล้วนะคะทุกคน <laughs> ตกมาเรื่อยๆเลยค่ะ ตกมาตั้งแต่ประมาณเวลากี่โมง สิบเอ็ดโมงกว่าค่ะ นี่ ในในรถก็แบบว่า ท่วมรถแล้วนะคะ ตกเยอะแล้วค่ะ จะให้ดูบนหลังรถ คันนี้นะคะ นี่ค่ะ ขาวโพลนแล้วนะคะ นี่ค่ะ มานี่ สวยงามมากๆค่ะทุกคนจ๋า ดูค่ะ สวยมากๆค่ะ ว้าว ชอบกันไหมคะ ทุกคนก็อาจจะชอบเนาะ แบบว่า คนที่ไม่ได้สัมผัสแบบว่าความหนาวแบบ มันหนาวมากทุกคน อืม มันสวยแต่ว่ามันหนาวมากค่ะ อืม ตกมาแบบ จริงจังมากๆเลยค่ะ อืม ขาวมาเลยนะคะ ขาวโพลนมาเลยค่ะ มือตัวนี้ก็จะแข็งบ้างแล้วนะคะ ขาวแบบนี้เลยนะคะ จัดหนักจัดเต็มมาก ต้นไม้ที่นี่ก็เก่งนะคะ พอมัน อุ่นมามันก็ ผลิดอกออกใบมาเหมือนเดิมค่ะ